Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกัน ว่าจะมีไพ่ดีไพ่เสียไพ่แนะนำอาจารย์ก็จะได้บอกนะคะ อย่างนี้ทุกๆเดือนเลยนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับนะคะ ในตัวของเขาเองนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่นะคะในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกันด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะว่าในอดีตเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักเนาะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกันนะคะได้ไพ่สามดาบ อัศวินถือเหรียญ คิงถือไม้ เก้าดาบและต่อมาด้วยสี่เหรียญนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะไพ่ใบแรกไพ่สามดาบใบนี้นะคะในช่วงอดีตความรักที่ผ่านมาหลายๆครั้งเลยนะคะชาวราศีกันนั้นอาจจะเคยเข้าไปเป็นมือที่สามของความรักของใครโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือบางคนอาจจะรู้ตัวแต่ก็ถลำลึกหรือว่ารักเขาไปแล้วอะไรประมาณนี้จึงเกิดเป็นรักสามเศร้าเราสองสามคนเนี่ยค่ะเกิดเป็นความรักแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะในช่วงอดีตของชาวราศีกันหรือตรงกันข้ามอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นมือที่สามของความรักระหว่างชาวราศีกันกับคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันจึงทำให้เกิดเป็นรักสามเศร้าเราสองสามคนได้นะคะมีความใจร้อนในความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงนะคะการคบหาดูใจกับใครนะคะไม่ได้พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนหรือว่าปุบปับเจอเขาแล้วก็รักเขาเลยหรือว่ามีการแบบ รักแล้วอาจจะลืมมองในข้อเสียของเขาไปอะไรประมาณนี้นะทำให้มาเจ็บช้ำน้ำใจในช่วงแบบ มารู้ความจริงว่าอาจจะเป็นมือที่สามของความรักของใครหรือใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นมือที่สามของความรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะ Knight of Pentacles ชาวราศีกันนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ในอดีตนะคะที่เป็นฝ่ายที่ทุ่มเทนะคะเวลารักก็รักเทหมดหน้าตักเลยนะหรือที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะกล้าได้กล้าเสียก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะไม่กลัวเสียใจเลยนะคะเวลารักก็พร้อมที่จะทุ่มเท นะคะเวลาเสียใจจึงค่อนข้างที่จะเฮิร์ตหนักหน่อยนะคะนะนะคะมันก็เป็นธรรมดาเนาะการที่เราให้ใจใครไปเยอะๆให้ไปเต็มร้อยเวลาเราเสียใจเราก็เสียใจเต็มร้อยเหมือนกันนะอย่างนั้นก็เอาประสบการณ์ในอดีตนะคะสำหรับไพ่นี้เอามาเตือนตัวเองก็แล้วกันนะสำหรับชาวราศีกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Wands ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีกันโดยเฉพาะผู้หญิงในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะมีหลายคนเลยที่คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณเองนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือมีหน้าที่การงานค่อนข้างดีหรือสูงมากกว่าคุณนะคะนะเออหรืออาจจะเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้บริหารเป็นระดับเจ้าของกิจการก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะนะดวงของผู้หญิงชาวราศีกันหลายคนก็จะเป็นแบบนั้นในอดีตไปเนาะและผู้ชายชาวราศีกันนะคะในอดีตนะคะคุณเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างที่จะบ้างานนะหรือค่อนข้างที่จะวางเป้าหมายในการทำงานไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะจึง เอ่อเร่งที่จะทำให้ตัวเองนั้น ทำงานทำงานนะคะบางทีอาจจะทำงานมากจนเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับความรัก นะคะหรือไม่ได้มีเวลาแบบ จึงยังคงโสดอยู่จึงมีหลายคนนะคะที่ผู้ชายชาวราศีกันแต่ถ้ายังแต่ถ้าไม่โสดก็ประมาณว่าผู้ชายชาวราศีกันนั้นนะคะเวลารักใครก็รักจริงแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบ หรือคบหาดูใจกับคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานเหมือนเหมือนกันกับคุณนะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะศีลเสมอกันก็จะไปกันได้นะคะแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วล่ะค่ะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าดาบสำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีต ชาวราศีกันหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะจิตตกวิตกกังวลคิดมาก นะคะนอนไม่หลับเลยนะคะหรือบางทีหลับหลับตื่นตื่นหรือตื่นมากลางดึกแล้วก็นอนไม่หลับอีกเลยอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะเป็นบ่อยนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะอาจจะคิดมากในเรื่องการทำงานในการอุปสรรคนะคะในเรื่องของอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานแล้วก็ปัญหาในเรื่องของความรัก นะคะค่อนข้างที่จะเลื้อรังแล้วก็ทำให้คุณนั้นค่อนข้างจิตตกแล้วก็ออกจากวงเวียนความคิดนั้นไม่ได้อะมันจึงทำให้คุณคิดมากแล้วก็เก็บเอาไปคิดแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะส่งผลต่อสุขภาพของคุณด้วยนะคะสายตาผ้ามัวนะคะปวดหัวไมเกรนกระทันหันนะคะบางคนล้มหนอนมอนเสือ นะคะได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคไพ่ในอดีตใบสุดท้ายของชาวราศีกันไพ่สี่เหรียญนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะถือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะค่อนข้างที่จะกักความสัมพันธ์หรือชาวราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเคยคบหาดูใจกับคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ทั้งๆที่เขาก็มีตัวเลือกทั้งๆที่เขาก็อาจจะมีตัวจริงหรืออาจจะมีคนคุยอาจจะคบเอาไว้เป็นแค่พี่น้องนั่นนี่นู่นนั่นแต่ก็ยังกักคุณเอาไว้ในฐานะอะไรก็แล้วแต่ นะคะนะก็ยังยังแบบหวงก้างอยู่บางคนนะเลิกลากันไปแล้วก็ยังตามหวงก้างตามหึงหวง ก็ยังคงมีอยู่นะคะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวนั่นเองอาจารย์ขอเรียกแบบนี้ดีกว่านะคะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะ และมีชาวราศีกันนะคะหลายคนเลยในอดีตนั้นเคยคบหาดูใจกับคนที่ประหยัดมัธยัสถ์หรือภาษาบ้านๆเลยนะคะค่อนข้างที่จะขี้งก เนาะ นะคะถึงแม้จะไปออกเดทกันออกเดทแรกนี่เขาอาจจะ เลี้ยงคุณอยู่นะคะเดทต่อไปหรือเป็นการเลี้ยงข้าวครั้งต่อไปอาจจะแชร์หรืออาจจะให้คุณนั้นจ่ายให้นะคะหรือเปลี่ยนการจ่ายอะไรประมาณนี้เลยก็ ค่อนข้างเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์อยู่พอสมควรเนาะโอเคไพ่ในอดีตของชาวราศีกันนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุดินธาตุไฟนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะของชาวราศีกันในปัจจุบันสิบไม้ Knight of Cups ห้าดาบ Justice และต่อมาด้วยสามถ้วยนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะไพ่ใบแรกในปัจจุบันเปรียบเสมือนเป็นไพ่ตัวตนของชาวราศีกันเลยก็ว่าได้นะคะเป็นไพ่สิบไม้ที่มีการแบกรับความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมีความกดดันในความรักความสัมพันธ์อยู่พอสมควรนะบางทีมีเรื่องอะไรนะคะก็เก็บเอาไว้กับตัวเองนะคะ เพื่อความสบายใจของคนรักเพื่อความสบายใจของคนรอบข้างนะแต่ที่ไหนได้มันทำให้ตัวเองนั้นกดดันเก็บกด นะคะนะบางคู่นะอาจารย์เห็นได้จากไพ่ใบนี้นะคะคือ เอ่อเขาเรียกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่พยายามยื้อแล้วก็รั้งอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะที่อยากจะยังมีกันอยู่ยังจะอยากคบกันต่อไปนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ นะมันมีคนพยายามยื้อพยายามที่จะต่อเวลาหรือซื้อเวลากับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อยู่นั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Nine of Cups ในช่วงปัจจุบันเลยนะคะถ้าชาวราศีกันคนใดนะคะที่ยังโสดหรือกำลังจะโสดในช่วงปัจจุบันนะคะรู้สึกว่าจะมีข่าวดีหรือว่าคนคนนี้นะคะจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะเขาน่าจะเป็นคนที่มาจากทางไกลนะอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดกันต่างถิ่นนะคะหรืออาจจะไกลกันต่างประเทศเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเขาเข้ามาเขารู้สึกดีๆกับคุณนะคะเขาพูดง่ายๆเขาเขาจะเข้ามาจีบคุณนั่นแหละนะคะก็แล้วแต่ว่าชาวราศีกันนั้นจะเปิดใจที่จะคบกับเขาหรือไม่เขาเป็นคนบุคลิกดีนะนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะรับราชการก็ได้หรือเป็นคนที่แต่งตัวดีนะคะสมฐานะของเขาก็ได้เช่นเดียวกันเนาะต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าดาบในปัจจุบันนะคะมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบอยู่กับคนที่เวลาทะเลาะกันนะชอบประชดประชันแนบแนมกันแล้วก็ชอบเอาชนะคนรักอยู่เนืองๆนะคะพฤติกรรมแบบนี้นะคะ not healthy นะคะหรือเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างที่จะ toxic อยู่พอสมควรนะคะถ้าจะถามว่าใช่รักแท้ไหมไพ่ใบนี้ไม่ใช่นะคะนะถ้าคุณเกิดว่าคุณคบอยู่กับคนแบบนี้นิสัยอย่างที่อาจารย์พูดอย่างตัวไพ่ใบนี้นะคะคืออาจจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะนะคะเป็นคนที่อีโก้สูงเวลาทะเลาะกันชอบประชดประชันแหนบแนมนะคะอะไรประมาณนี้นะคะ not healthy สำหรับความสัมพันธ์ไม่ดีเลยนะคะนะเขาก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนะยังไงถ้าเกิดว่าทนไม่ได้นะคะกับพฤติกรรมของเขาคนนี้อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าแต่ก็ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะยื้อหรือว่ารั้งเอาไว้อยู่นะคะนะอืมต่อมานะคะ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้คือไพ่ใบนี้นะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ต้องการแฟร์ในเรื่องของความรักนะคะถ้าเกิดว่าชาวราศีกันให้ความรักไปร้อยคุณก็อยากจะให้เขานะคะตอบแทนหรือมีความรักดีๆกลับมาให้คุณสักเต็มร้อยก็ยังดีนะคะเพราะว่าคุณจะได้รู้สึกว่าแฟร์กับความรักความรู้สึกของคุณและถ้าเกิดว่าชาวราศีกันนะคะรู้สึกว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับคนรักของคุณอาจจะมีการพฤติกรรมเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะคะอะไรประมาณนี้คุณจะเริ่มจับสังเกตได้นะคะเพราะว่าคุณจะชอบความที่มีความเป็น balance นะคะและก็เขาเรียกว่าไม่ชอบเอาเปรียบแฟนแล้วก็ไม่ชอบให้แฟนนั้นมาเอาเปรียบไม่ชอบให้แฟนนั้นมาหักหลังไม่ชอบให้แฟนนั้นมาทำอะไรลับหลังอะไรประมาณนี้จะทำให้ชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากๆในเรื่องพวกนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีกันก็จริงนะคะแต่อาจารย์รู้สึกว่ามีเกณฑ์ว่าชาวราศีกันนั้นนะคะจะได้กลับ มาคบกันหรือมีโอกาสได้พูดคุยกับคนรักเก่าหรือว่าแฟนเก่า นะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะอาจจะไปงานเลี้ยงสังสรรค์แล้วไปเจอกับเพื่อนเก่าแล้วก็บังเอิญไปเจอกับแฟนเก่าหรือคนรักเก่าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เป็นการที่ เขาเรียกว่าอะไรคุณเริ่มที่จะได้เข้าสังคมมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันนี้ด้วยนะอาจจะเป็นช่วงก่อนอาจจะเป็นแพนเดมิกนะคะโรคระบาดนั่นนี่นู่นนั่นทำให้ไม่ค่อยได้จะได้ออกไปสังสรรค์หรือว่าออกไป เขาเรียกว่าปาร์ตี้กับเพื่อนเท่าไหร่นักนะคะแล้วก็มีโอกาสมีเกณฑ์ว่าคนรักเก่านั้นจะกลับเข้ามาด้วยและมีชาวราศีกันบางคู่นะย้ำนะ ว่าบางคู่นะคะที่มีโอกาสที่จูงมือกันนะคะเข้าพิธีวิวาห์พิธีสมรสได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ นะ โอเคส่วนใหญ่แล้วนะคะชาวราศีกันในปัจจุบันนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำธาตุลมราศีตุลนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขอดูไพ่ในเดือนกันยายนนะคะหรือว่าในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี่แหละนะคะ ไพ่ในเดือนกันยายนนะคะของชาวราศีกันใบแรกนะ The Chariot หนึ่งไม้ ราชินีถือถ้วย ราชินีถือดาบ The World ว้าว ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ที่น่าสนใจมากๆนะคะในช่วงเดือนกันยายนของชาวราศีกันเพราะว่าได้ไพ่ Major Arcana หรือว่าไพ่ใหญ่เนี่ยทั้งห้าใบเลยนะคะมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะแต่มันเป็นไปแล้วนะมาที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้เช่นเดียวกัน จากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่ามีชาวราศีกันหลายคนเลยในช่วงเดือนกันยายนนี้นะ มีการคบหาดูใจหรือกำลังจะดูดูกันอยู่หรือกำลังท่องเว็บเดท นะคะกับชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะแล้วมีเกณฑ์ว่าคุณนั้นอาจจะได้มีการเดินทางหรือมีการวางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศอาจจะไปเยี่ยมเยียนเขาเยี่ยมเยียนแฟนนะคะหรือเยี่ยมเยียนคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันบางคนก็อยู่ในขั้นตอนของการรอวีซ่าอยู่หรือกำลังดำเนินเรื่องดำเนินการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งเขาจะเดินทางมาเจอตัวคุณนะอาจจะเจอกันครั้งแรก นะคะ อาจจะมาดูดูตัวกันนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ ที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ต่างชาติต่างภาษาด้วยเนาะ ต่อมานะคะ Eight of Wands สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ โอกาสดีๆในชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะ หรือโอกาสดีๆที่จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะเพิ่งจบความรักหรือความสัมพันธ์ไปในช่วงอดีต แล้วทำให้ในเดือนกันยายนนี้คุณเริ่มที่จะเปิดใจหรือว่าเปิดโอกาสให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และจะมีโอกาสหรือคนดีๆนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นไม่บ่อยนักนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแล้วเขาดี เขาสามารถเข้ากับคุณได้ เขาสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรศีลเสมอกัน อันนี้สำคัญมากนะคะ เป็นสัญญาณของรักแท้ด้วยเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อมานะคะ Queen of Cups สำหรับไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนนะคะ คุณจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มีความรักนะ ก็รักเขานะ ก็ดูแลทุ่มเท ดูแลเอาใจใส่เขาอยู่นะ แต่ก็ภายในใจลึกๆผู้หญิงชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะจิตตกวิตกกังวลนะคะ ค่อนข้างสับสนในเรื่องของความรักอยู่ไม่น้อยนะคะ บางทีอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ใครที่เป็นคนรักของสาวๆราศีกันจะต้องดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของสาวๆราศีกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเธอนะค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ ถ้าถามว่าเธอรักคุณไหมก็รักคุณนะนะคะ แต่ก็ต้องดูแลเอาใจใส่สาวราศีกันนิดนึงนะคะ ในช่วงกันยายนนี้ด้วยนะคะ ผู้ชายชาวราศีกันอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าคุณนะคะได้แฟนได้ภรรยาที่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงนะคะ ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกนะคะ ดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ บางคนผู้ชายชาวราศีกันมีการวางแผนหรือคิดเอาไว้นะคะ ว่าอยากจะให้ภรรยานั้นมาอยู่ที่บ้านดูแลบ้านดูแลเขาดูแลลูก เขาเรียกว่าออกจากงานมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะแต่ภรรยาก็ว่านอนสอนง่ายนะคะอืมต่อมานะคะ Queen of Swords สำหรับไพ่ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ไพ่ใบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงเลย ชาวราศีกันนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเองในเรื่องของความรัก เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรักใคร หรือตกลงปรงใจหรือจะคบกับใครเนี่ย คุณก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะค่อนข้างที่จะเป็นคนดื้อนะคะ ยังไงฉันก็จะคบ ยังไงฉันก็จะ รักคนนี้อะไรอย่างนี้นะคะจะมีอุปสรรคเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะคุณไม่กลัวคุณไม่หวั่น นะคะไม่สนคำนินทาไม่สนคำที่ใครพูดว่าคุณสองคนไม่เหมาะสมกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไม่สามารถที่มีจะมีอิทธิพล กับความรักของผู้หญิงชาวราศีกันได้เลยนะคะค่อนข้างที่จะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองในเรื่องของความรักแล้วก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะนะ และก็ผู้ชายชาวราศีกันสำหรับไพ่ใบนี้เองนะคะคุณจะมีโอกาสคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณนะคะถ้าเกิดว่าเธออายุมากกว่าคุณ เธอน่าจะมีหน้าที่การงานหรือมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเธอเองนะคะแต่ในบางทีนะคะคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อยอมนะคะที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเวลาเธอทำอะไรคุณก็เป็นคนที่คอยตามนะคะคือเป็นผู้ตามว่างั้นเหอะนะคะเพราะว่าเธอนะชอบเป็นผู้นำมากกว่าอะไรประมาณนี้ นะคะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับผู้ชายชาวราศีกันเนาะต่อมานะคะ The World ไพ่ใบนี้นะสุดยอดมากนะคะ ความรักหลายๆครั้งในชีวิตของชาวราศีกันทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะคุณเริ่มเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะคะเริ่มที่จะปล่อยวาง ถ้าความรักดีๆจะเข้ามาก็ขอให้เข้ามาในเวลาที่เหมาะสมก็แล้วกันนะคะฉันจะไม่รีบเร่งฉันจะไม่อะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่ารู้สึกปล่อยวางรู้สึกว่าเข้าใจโลกใบนี้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ และไพ่ใบนี้เช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีกันคนใดที่คบหาดูใจกับชาวต่างชาติหรือมีการวางแผนว่าอยากจะไปใช้ชีวิตที่ต่างแดนต่างประเทศมีเกณฑ์และมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก และก็จะเป็นไปได้ดั่งสมปรารถนาของคุณอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าไพ่ The World ไปได้ทั่วโลกเลยสามารถย้ายไปอยู่ได้ทั่วโลกเลยนะคะนะมันเป็นไพ่ที่สุดยอดแล้วนะคะหรือคนรักของชาวราศีกันนั้นอาจจะมีการย้าย นะคะหรือมาอยู่กับคุณที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นแหละ นะคะนะ ก็ดีใจด้วยกับชาวราศีกันนะคะที่หลายๆคนอยากจะไปใช้ชีวิตที่ต่างแดนต่างประเทศอะไรประมาณนี้ นะคะ โอเคส่วนใหญ่นะคะชาวราศีกัน ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำ นะคะราศีธาตุลมด้วยเนาะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่เลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะ สามเหรียญ เก้าถ้วย และก็ต่อมาด้วย The Lover นั่นเองนะคะสำหรับไพ่สรุปใบแรกก็คือไพ่สามเหรียญที่หมายความว่าชาวราศีกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยส่วนมากจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานหนักมี ความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูงในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยทำให้บางทีไม่ค่อยที่จะมีเวลาไปเขาเรียกว่าอะไร เอ่อไขว่คว้าหาความรักหรืออะไรอย่างนี้นะคะส่วนมากความรักน่าจะเกิดจากความรักออนไลน์ไปท่องเว็บเดทหรือบางทีอาจจะความรักเกิดจากสายงานของชาวราศีกันก็ได้นะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมบริษัทนะคะเพื่อนร่วมมหาลัยอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำงานใกล้ชิดสนิทสนมกันจนเกิดเป็นความรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าถ้วยไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าเป็น เอ่อเพศที่สาม นะคะแล้วก็ชาวราศีกันหลายคนเลยที่เป็นเพศที่สามนะคะรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบริหารเสน่ห์ได้ดีนะคะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็เวลาที่คุณ มีแฟนหรือว่ามีคนรักเนี่ยชอบทำอาหารชอบทำกับข้าวนั่นนี่นู่นนั่นให้บริการแฟนหรือว่าคนรักอยู่เสมอเพราะว่าคุณคิดว่าเรื่องกินเนี่ยเรื่องใหญ่มากนะแล้วก็บางคนเนี่ยสามารถเปิดร้านอาหารหรือเป็นเชฟ หรือเขาเรียกว่าชอบดูรายการทำอาหารนะ นะคะนะอันนี้ก็คือไพ่สำหรับเพศที่สามชาวราศีกันเนาะต่อมานะคะเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ คือไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะคุณต้องดูดีๆแล้วนะว่าคุณจะคบหาดูใจกับใครนะคะแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีการคบเอาไว้เผื่อเลือกด้วยนะ นะคะจึงเกิดเป็นรักสามเศร้าโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะนะ และก็ความรักครั้งนี้น่าจะมีผู้ใหญ่มีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะความรักที่จริงมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนนะ นะโอเค นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกันนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ